ในคลิปวิดีโอนี้ครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Dandy's World ครับผมและผมจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับเอ๊ะจริงๆก็ไม่ใหม่นะ ต้องบอกว่าใหม่สำหรับตัวผมนะครับผมแต่เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆผู้เล่นมือใหม่นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้มีความสามารถที่ดีแล้วก็ใช้งานง่ายนั่นก็คือ Toodles นั่นเองนะครับผมใครที่กำลังฟาร์มน้ำหมึกอยู่ ไม่รู้ว่าเราจะซื้อตัวอะไรดีนะครับผมเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วยังเก็บได้ไม่ค่อยเยอะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำนะครับผมเราลองมาดูในส่วนของ status กับความสามารถเขากันก่อนนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะ Toodles นะครับผมใช้น้ำหมึกในการซื้ออยู่ที่ 350 นะครับเงื่อนไขครับเพื่อนๆแล้วก็อีกอันหนึงเพื่อนๆจะต้องผ่านให้ถึงชั้น 15 นะครับผมคือเพื่อนๆต้องสะสมชั้นแต่ละครั้งที่ผ่านเนี่ยให้ได้ทั้งหมด 15 ชั้น จึงจะสามารถซื้อตัวนี้ได้นะครับผมเข้าใจไหมสมมุติผมผ่านไป 1 ชั้นแล้วผมตุยมาเริ่มใหม่นะครับแล้วผ่านไปอีก 1 ชั้นแล้วก็ตุยแล้วก็มาเริ่มใหม่ อันนี้คือเขาก็นับรวมกันให้แล้วเป็น 2 ชั้นนะครับผมเงื่อนไขก็จะมีประมาณนี้ ส่วน skill ของเขานะครับ Beginner Luck ครับผมความสามารถของเขาก็จะเป็นการสุ่ม buff ต่างๆ 15%ครับและ buff จะอยู่ได้เป็นระยะเวลา 10 วิครับผม cooldown ของ skill อยู่ที่ 25 วินะครับถัดมาดูในส่วนของ status ตรงนี้กันบ้างนะครับผมหัวใจเขามี 3 ดวงนะครับส่วน skill check ก็มี 3 ดาวครับผม Movement Speed 3 ดาวครับ Stamina 3 ดาวครับผม Stealth เนี่ยคือค่าซ่อนตัวนะครับเพื่อนๆโอกาสที่ศัตรูจะเจอเราเนี่ยถ้ายิ่งมีดาวสูงๆมันก็จะเพิ่มความสามารถในส่วนของการซ่อนแอบตรงนี้ได้ดีนะครับผมอันนี้เขามี 4 ดาว และก็ Attraction Speed นะครับผมความสามารถในการปั่นน้ำหมึกนั่นเองนะครับถ้ายิ่งมีดาวเยอะก็จะยิ่งปั่นได้ดีครับแต่ของเขามีแค่ 2 ดวงนะครับเพื่อนๆแต่ผมว่า 2 ดวงก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมกดซื้อมาปุ๊บเดี๋ยวนะ ซื้อปั๊บไปปุ๊บทันทีไม่มีการถามซ้ำนะครับผมใครจะซื้อตรงนี้ <laughs> ดูดีๆนะ กดปุ๊บมันไปเลยนะครับเพื่อนๆ ส่วน skin ของเขามีทั้งหมด 3 skin นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อนๆ เราจะต้องทำภารกิจปลดล็อกก่อนนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ลืมบอกไปน้องเป็นผู้หญิงนะครับผมเพื่อนๆ ในส่วนของไอเทมที่ใช้เนี่ยแนะนำเป็นไอเทมที่เน้นไปที่การปั่นเป็นหลักก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าตัวของเขาในส่วนของ status ทุกอย่างมาดีหมดเสียอย่างเดียวก็แค่การปั่นช้านะครับผมเพราะฉะนั้นเราเอาอุปกรณ์มาทดแทนในส่วนของตรงนี้นะครับ skill เขาแบบนี้นะ เป็นรูปลูกเต๋านะครับผมเดี๋ยวผมก็ใช้ให้ดู ขอรอประตูลิฟต์เปิดแป๊บหนึ่งนะครับผม 3 2 1 0 เปิดแล้วไปครับ bloxth.com มีบริการใน map เพชรกู ทั้งสัตว์หายาก gem ราคาถูก ID พร้อมเล่น และจำหน่าย unit ใน map Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map สุดฮิตอื่นๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ฉีกมาทางซ้ายแบบนี้ปึ๊บ กดใช้แล้วนะ 3 2 1ปึ๊บ กดใช้ไป ได้ buff อะไร buff อะไรอ่ะเพื่อนๆ มันขึ้นสีม่วงๆ <laughs> buff อะไรไม่รู้ แต่ว่ามันวิ่งไล่ตูดเราแล้ว ใครก็ได้ช่วย Toodles ด้วย โอ้ไม่นะ มาทางนี้แล้วมาทางนี้ โอเคโอเค รอดแล้ว รอดแล้วนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่าแต่ cooldown เขาจะนานกว่านี้นะ 25 วิเนี่ยคือเขานับเร็วมากนะครับผม อ่ะ กดใช้ทีนึงปึ๊บ เนี่ยเห็นปะ นับเร็วมากอะเพื่อนๆ ตอนแรกคิดว่าแต่จะนับแบบ 1 2 3 อะไรแบบนี้นะครับผม ปรากฏว่า 1 2 3 4 5เขานับแบบนี้เลย เร็วมากนะครับ อันนี้ถือว่าดีครับผม cooldown skill 25 วิก็ไม่นานนะครับ ผมว่าเราต้องมาปั่นแล้วกด skill ดีกว่า แบบนี้น่าจะดีกว่านะครับผม แต่ว่าเขาไม่ขึ้นบอกอะดิ คือไม่ขึ้นบอกว่าเราได้ skill อะไรได้ buff อะไรนะครับผม มีแต่แบบเอฟเฟกต์รอบตัวอย่างเงี้ย คือเราจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญเอาเองนะครับผม มันเป็นสีเหลืองๆลูกศรขึ้นไปแบบนี้ หมายความว่าอะไร ใครรู้ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับ ในส่วนของ skill นะ ในส่วนของ buff ของเขาเนี่ย มันมี buff อะไรบ้างนะครับ โอกาสในการที่เราจะ random ได้ buff ดีๆ แต่ทุกอย่างมันเท่ากันหมด 15% ใช่ปะคือมันขึ้นอยู่กับดวงนะ ว่าเรากดไปแล้วเราจะได้ buff อะไรเนาะทำไมผมกดไปแล้วมันได้แต่แบบสีเหลืองขึ้นนะเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมมันเป็นแต่สีเหลืองหรือว่าทุก buff ก็คือเป็นสีเหลืองหมดเลยสำหรับตัวของเขาแต่ว่าเอฟเฟกต์แนวส่งผลแตกต่างกัน สีเหมือนกันแบบนี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจแล้วเดี๋ยวเราต้องมารอดูอุ้ยเพื่อนก็จุกอยู่ หนีมาตรงนี้โอเค เหลืออีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งอยู่ตรงไหนเอ่ยเอ้ยลืมสังเกต stamina ด้วย stamina นะกดไปปุ๊บอ่ะได้อะไร เหมือนเดิมครับเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมสีเหลืองที่ผมไม่รู้ว่าเป็น buff อะไร โอ้มันมีสีอื่นด้วยเพื่อนๆนี่เห็นป่ะเราได้สีเขียวนะครับผมโอ้โห มาทำไมตอนนี้ติด slow ด้วยโดนไปแล้วหนึ่งนะครับผมอู้หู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  อู้หูอู้หู เมื่อกี้เราเจอเครื่องปลอมใช่ไหม เพื่อนๆผมไม่ได้ดูอ่ะมัวแต่ดูที่ตัวละครนะครับ เราลอกมาได้ไหมหรือไม่ได้ ต้องไปหาเครื่องอื่นใช่ปะ หรือยังไงเดี๋ยวนะอ่ะ เข้าไปแล้วเขาจะกลับขึ้นมาหรือเปล่า เพื่อนๆครับ เขาจะกลับขึ้นมา ไหมครับผมกดปั๊บได้ไหมโอเคได้ ไปแล้วไปรับเขาไม่กลับย้อนมาแค่อย่าไปโดนเขาตรงนี้ก็พอมั้ง อ่ะได้สีฟ้าครับผม skill รอบนี้ สีฟ้าสีเหลืองสีเขียวมี3สีแล้วนะที่เราเห็นนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ก็แล้วกันนะครับผมภาพที่หน้าจอว่า skill ของเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้างแต่ละสีนะครับเพื่อนๆจะได้อ่านได้แล้วก็เข้าใจเลยนะครับผม ดูดีๆ หัวน้องเหมือนลูกพูนะเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้จักลูกพูไหมครับ ลูกสนุกเกอร์แบบนั้นน่ะ เนี่ยดูดิ <laughs> เหมือนนะครับ เป็นเลข 8 อยู่บนหัว ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นเลข 8 อาจจะเป็น lucky number หรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่นะครับผม ผมขอเก็บของก่อน เพื่อนเขาปั่นเครื่องสุดท้ายอยู่นะครับผม อยู่ใกล้กันหมดเลยอะ่ะ ชั้น 2 รอบนี้ดี อยู่ใกล้กันหมดเลย 4 เครื่องเนี่ย อันนี้เสร็จก็คือไปกลับเข้าลิฟต์ เสร็จยังใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึงป๊อปปี้ สู้เขา สู้ๆ โอเคเต็มแล้วไปครับ ประตูลิฟต์อยู่ตรงนี้ แต่จะว่าไป skill ของ Toodles เนี่ยเพื่อนๆ มันคล้ายๆกับการที่เรามี Gumball ติดตัวตลอดเวลานะ แต่ว่าของ Gumball เนี่ยจะเป็นการ random แค่ 10%นะครับผม แล้วก็เอฟเฟกจะอยู่ได้แค่ 5 วินะครับ ของ Toodles เนี่ย 15%อยู่ได้ 10 วินะครับผม ลิฟต์เปิดแล้วพวกเร็วเข้า มากัน 8 ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ 3 หรือ 4 <laughs> นี่เพิ่งแค่ชั้นที่ 5 อยู่เลย เหลือ 4 ครับผมได้อยู่ happy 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 ลืมจ่ายค่าไฟอีกแล้วนะครับผมทางฝั่งของทวิตเต็ดเราครับ แต่ผมเห็นละ 1 เครื่องมา ดูซิว่าจะมีใครโผล่มา jump scare เราหรือเปล่า ผมละเสียวเสียว <laughs> มันต้องมีตัวอะไรโผล่มาแน่เลยทำไมหน้าเราก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ทุกคนดูดิ พอไฟดับแล้วแบบมีแสงออกมาจากตัวนิดนึงนี่คือแบบโอ้โหน่ากลัว กลัวหน้าตัวเองนะครับผม <laughs> ดีนะแบบนี้ไม่มีกระจก ผมหาอีกเครื่องหนึ่งไม่เจอ เหลือแค่เครื่องเดียวนะครับผมเวลาผ่านไปนานมาก ไม่รู้ว่าอีกเครื่องหนึ่งอยู่ตรงไหนอะเพื่อนๆ แล้วก็เจออะไรไม่รู้เมื่อกี้นี้แดงๆนะครับผมกดเก็บมาแล้ว อันนี้คือไอเทมที่ช่วยเพิ่ม stealth แล้วก็ walk and run speed 25 เป็นระยะเวลา 3 วิโอเค มีไหมแถวนี้ เหลือเครื่องเดียวจริง ๆ อยู่ไหนเนี่ย อ่ะ นี่ไง เจอแล้วนะครับผม เฮ้ย เพื่อนเขาจุกอยู่ แต่น่าจะได้อยู่แหละ โอเค skill ไป โอ้โหไม่ได้แล้วครับผม <laughs> กำลังชิวเลย เฮ้ย เราเจอตัวอะไรไม่รู้ชั้นนี้นะครับผมเพื่อนๆเมื่อกี้เขาบอกว่า anyone out there มีใครอยู่ข้างนอกนั่นไหม เสียงนั้นมาจากนี่คือใคร เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ <laughs> ตัวอะไร เพิ่งเคยเจอ เพื่อนบอกว่าให้ผมเฝ้าตัวนี้ให้หน่อย แต่เพื่อนอีกคนนึงเขาเฝ้าแล้วงั้นไปปั่นได้ไหมโอเคอ่ะสลับกันนะครับผม ผมเฝ้าเองก็ได้ เหมือนเราจะต้องเฝ้าเขาอยู่เรื่อยๆนะครับผมคือแถบสีม่วงตรงเนี้ยเพื่อนๆ เห็นปะเมื่อกี้ที่เขาเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าไม่เฝ้าอ่ะ มันเด้งขึ้นมาตลอด แล้วถ้ามันเด้งเต็มอันนี้จะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นผมเฝ้าไว้ดีกว่า ไม่อยากเสี่ยงนะครับผม แต่แวะเก็บน้ำหมึกข้างทางนิดนึง โอ้ ตกใจตกใจ พอปั่นเสร็จแล้วมันวิ่งตามยันลิฟต์อ่ะเพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเพื่อนเกือบเจองับตูด ตอนแรกเฝ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอเราปั่นน้ำหมึกครบ 5 เครื่องเท่านั้นแหละ วิ่งตามเลยนะครับผม ชั้นนี้ผมเจอหมาครับทุกคน <laughs> หมาเฝ้าบ้าน โอ้ my god เดี๋ยวผมจะให้ดู เมื่อกี้เจองับไปทีนึง แต่ไม่เป็นไรเรามีพลาสเตอร์อยู่ พลาสเตอร์ช่วยเพิ่มหัวใจนะครับเพื่อนๆ โอเค โอ้เนี่ย ดูดิ ดูดิ อู้ สปูดบีดสปูดบีดมาดิ แน่จริงก็ตามไม่ทันครับผม ตามทันปะล่ะ วิ่งเร็วขนาดนี้ เอ้าโอ้ย โอ้โห มัน โอ้โห มันกัดไม่ปล่อย มันดมกลิ่นเรามา โอ้ย ไม่น่าไปยั่วโมโหมันเลย เฮ้ย หัวใจไป โอเค โอเค รอดแล้วใช่ไหม ผมรอดแล้วใช่ไหม เหมือนจะยังไม่รอดครับ เหมือนจะยังไม่รอด เลิกตามยัง เลิกตามยัง โอ้ย ปล่อยผมไปเถอะ โอ้ดูมันตาม ดูมันตาม stamina จะหมดแล้วเพื่อนๆ จะหมดแล้วจริงๆ โอ้โห ตายดีกว่า stamina หมดแล้วเฮือเฮืออีกทีหนึ่งกุ้งก็มา กุ้งคือ เรียบร้อย โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มารีวิว Toodles ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ใครอยากให้ผมรีวิวตัวอะไรรีวิวอะไรยังไงบ้างสามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมคลิปนี้ก่อนจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ